ทุกสิ่งสำเร็จและเป็นจริงในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า สิ่งที่มนุษย์คิดไม่ถึงแต่เป็นไปได้สำหรับเราโดยองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนนะคะพี่น้อง และช่วงเวลาต่อไปค่ะพี่น้องเป็นช่วงที่เราจะเข้าสู่การเฝ้าเดี่ยวยามเช้าในวันนี้นะคะพี่น้องเรายังอยู่ในสองโครินธ์บทที่สิบสองนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้า เมื่อวานอาจารย์แม่ก็ได้แบ่งปันไปนะคะ วันนี้เราจะมาต่อในข้อที่สิบสามถึงข้อที่สิบห้านะคะ พระวจนะคำของพระเจ้าก็ได้กล่าวไว้ดังนี้ เพราะพวกท่านเสียเปรียบคริสตจักรอื่นๆในข้อใดเล่า เว้นไว้ในข้อนี้ คือที่ข้าพเจ้าไม่ได้เป็นภาระแก่พวกท่าน การผิดนั้นขอท่านให้อภัยแก่ข้าพเจ้าเถิด นี่แน่ ข้าพเจ้าเตรียมพร้อมที่จะมาเยี่ยมพวกท่านเป็นครั้งที่สาม และข้าพเจ้าจะไม่เป็นภาระแก่พวกท่าน เพราะว่าข้าพเจ้าไม่ต้องการสิ่งใดจากท่าน แต่ต้องการตัวท่าน เพราะว่าที่ลูกจะสะสมไว้สำหรับพ่อแม่ก็ไม่สมควร แต่พ่อแม่ควรสะสมไว้สำหรับลูก และข้าพเจ้ามีความยินดีที่จะสละแรงหมดเพื่อท่านทั้งหลาย เมื่อข้าพเจ้ารักท่าน มากขึ้น ท่านก็จะกลับรักข้าพเจ้าน้อยลงหรือ เอเมนนะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำในเช้านี้ เราจะมารับการแบ่งปันโดยอาจารย์พิมพันธ์ค่ะ ขอมอบช่วงเวลานี้ค่ะ
อาเมนค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับการ นมัสการ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการอธิษฐานนะคะ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับผู้ดำเนินรายการนะคะ ที่นำพาพวกเรามาถึงเวลานี้แล้วก็ได้อ่านพระวจนะของพระเจ้าให้เราได้รับแล้วนะคะ ณ เวลานี้ให้เราอธิษฐานขอพระเจ้าทรงทำกิจในชีวิตของเราจากพระวจนะของพระองค์ ฮาเลลูยา พระเจ้าพระบิดาพระองค์เจ้าข้าเราขอขอบคุณพระเจ้า พระองค์เจ้าข้าสำหรับความจริงของพระเจ้าที่มาถึงชีวิตของเราในวันนี้ พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงทำการอัศจรรย์เบิกหูตาใจของเรา พระองค์เจ้าข้าที่เราจะได้รับ พระองค์เจ้าข้าถ้อยคำ อันเป็นเลม่าของพระองค์ พระองค์เจ้าข้าที่จะทำกิจในชีวิตของเรา เปลี่ยนแปลงความคิดชีวิตจิตใจของเรา และหันชีวิตจิตใจเรากลับมาหาพระองค์ผู้ทรงสร้างชีวิตของเรา ขอมอบเวลานี้ไว้กับพระคุณของพระองค์ ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับสองโครินธ์บทที่สิบสองข้อ สิบสามถึงสิบห้านะคะ ตามที่คุณอีทได้อ่านให้เรา ฟังนะคะ ว่า ในโครินธ์เนี้ยนะคะก็ยังคงเป็น สงครามของอัครทูตแท้และก็ ทูตปลอมนะคะยังไม่จบนะคะซึ่งก็ไม่ต่างจากสังคมปัจจุบันนะคะจนทำให้ ผู้คนนั้นสับสนนะคะทำให้ผู้รับใช้ของพระเจ้าต้องทำงานมากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญก็คือสังคมต้องการความจริงเนาะ ความจริงอย่างมากเลยนะคะเพื่อที่จะ ดำเนินชีวิตอยู่อย่างปลอดภัยนะคะไม่ เป็นอันตรายต่อตนเองแล้วก็ทรัพย์สินนะคะ บริบทของ หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสองข้อ สิบเอ็ดถึงสิบแปดก็คือ อาจารย์เปาโลอวดเครื่องหมายใน ฐานะแห่งการปฏิบัติของอัครทูตนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับ คำเฝ้าเดี่ยวของอาจารย์อนุพงษ์และซึ่งพิมพ์ก็ ไปคัดลอกมาเพื่อให้เป็น บริบทเริ่มต้นของพิมพ์ในวันนี้ก็คือ การปฏิบัติพระคริสต์นะคะ การปฏิบัติพระคริสต์นั้นการปฏิบัติพระ การปฏิบัติพระคริสต์ก็คือการ ปฏิบัติพี่น้องใช่ไหมคะเมื่อเราดูแลพี่น้องดูแลผู้เล็กน้อยก็เท่ากับว่าเรากำลัง นะคะปรนนิบัติพระเจ้าแล้วก็เรากำลังรับใช้พระเจ้าและการปฏิบัตินั้นเป็นตรานะคะเป็นตราของผู้รับใช้หรือเป็นตราของอัครทูตนะคะพี่น้องถามหัวใจของเราว่า เรารักการที่เราจะปรนนิบัติพระเจ้าไหมเราเป็นคนที่รักการที่จะรับใช้พระเจ้าไหมนะคะถ้าเรามี หัวใจเช่นนี้นะคะมีความคิดความรู้สึกจิตใจเช่นนี้นะคะพี่น้องโปรดเข้าใจว่าพระเจ้ากำลังประทับตราท่านนะคะว่าให้เป็นผู้รับใช้ที่สัตย์ซื่อของพระเจ้านะคะแล้วก็ในเฝ้าเดี่ยวของอาจารย์อนุพงศ์ที่พิมพ์เอา คัดลอกมาในตรงนี้ก็คือ ว่าการปฏิบัติของอัครทูตนั้นนะคะ มีหนึ่งความสุจริตใจนะคะที่ท่านมีต่อพี่น้องนะคะชาวโครินธ์สองมีความอดทนนะคะอาจารย์เปาโลแสดงความอดทนนะของท่านนะคะต่อการปฏิบัติของพวกเขาคนเมืองโครินธ์นะคะทั้งการข่มเหงนะคะทั้งภายในภายนอกนะคะ แต่ว่าท่านเองก็ไม่ได้เป็นภาระแก่ ใครหรือแก่คริสตจักรอย่างใดแล้วก็ที่สิบข้อสามก็คือ การปรากฏ อย่างชัดเลยในเรื่องการที่พระเจ้าทรงรับรองในการอัศจรรย์ต่างๆนะคะแต่คำสอนชีวิตการงานนะคะงานรับใช้ของท่านที่พระเจ้าทรงรับรองนะคะและสิ่งเหล่านี้นะคะเป็นตราของอัครทูตนะคะ ซึ่งท่านได้ทำนะถวายพระเจ้าแล้วก็ปฏิบัติต่อหน้า คนเมืองโครินธ์นะคะซึ่งเพื่อโต้แย้งกับอัครทูตเทียมนะคะที่ ทำงานอยู่แต่ตอนนั้นนะคะแล้วก็เพื่อให้คนเมืองโครินธ์เขาได้เห็นว่าถ้า เราเป็นอัครทูตของ พระเจ้าเราเป็นผู้รับใช้ที่แท้จริงของพระเจ้านั้น เราปฏิบัติอย่างไรนะคะและก็ใน สองโครินธ์บทที่สิบสองข้อสิบสามถึงสิบห้าในวันนี้พิมพ์ให้หัวเรื่องว่าหรือชื่อเรื่องว่าปฏิบัติอย่างเต็มกำลังไม่คิดเอาเปรียบ นะคะสามประเด็นก็คือหนึ่ง ไม่ การปฏิบัติไม่เป็นภาระกับพี่น้อง สอง ปฏิบัติด้วยหัวใจพ่อนะคะเพื่อที่จะได้ตัวท่าน ประการที่สามก็คือ ปฏิบัติด้วยความยินดีที่จะเสียสละเพื่อที่จะได้หัวใจของพี่น้องนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะในข้อสิบสามบอกว่า เพราะพวกท่านเสียเปรียบคริสตจักรอื่นๆในข้อใดเล่า เว้นไว้ในข้อนี้คือที่ข้าพเจ้าไม่ได้เป็นภาระแก่พวกท่านนะการผิดนั้นขอท่านให้อภัยข้าพเจ้าเถิดนะคะตรงนี้ก็จะเห็นว่าเมื่อเรามองเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นถึงว่าอารมณ์ของอาจารย์เปาโลก็ คงขึ้นนะนะคะ เพราะว่าแล้วก็พูดประชดเปรียบเปรยนะคะคนโครินธ์ว่าเขาเสียเปรียบอย่างไรเขาถูกด้อยค่าอย่างไรหรือว่า ปฏิบัติอันแย่ๆอย่างไรนะคะในการที่อาจารย์เปาโลทำงานอยู่ท่ามกลางเขานะคะแล้วก็ตลอดวันเวลาที่ผ่านมาแล้วก็ผลงานที่เกิดขึ้นนั้นนะคะว่าอาจารย์เปาโลนั้นนะคะว่าไม่ได้เอาเปรียบพวกเขาเลยนะคะ เพราะว่า ขอบคุณพระเจ้านะคะว่าอาจารย์เปาโลเนี่ยไม่ทำตัวให้เป็นภาระนะคะในการที่ว่าไป ไปหาพี่น้องไป ทำงานกับพี่น้องไป รับใช้พระเจ้าตรงนั้นนะคะเรา คงเคยได้ยินอยู่แล้วนะคะว่า อาจารย์เปาโลมีธุรกิจส่วนตัวใช่ไหมคะการเย็บเต็นท์และการเย็บเต็นท์นะคะถ้าเปรียบเหมือน ปัจจุบันของบ้านเราก็เหมือนกับ การทำรถบ้านหรือว่าการ มีบ้านน็อกดาวน์อะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่ใช่ เล็กๆนะคะแต่ว่ามันมันใหญ่สามารถที่ว่าในเต็นท์นั้นคือสามารถเข้าไปอยู่ได้ทั้งครอบครัวนะคะให้เห็นว่า อาจารย์เปาโลมี อาชีพที่ มี ธุรกิจมีอาชีพที่เลี้ยงตัวเองได้ด้วยนะคะแล้วก็ขณะเดียวกันนะคะงานรับใช้ของอาจารย์เปาโลนะคะผู้ที่ร่วมปลูกกับท่านร่วมหว่านกับท่านนะคะก็เป็นผู้ที่มีความมั่งคั่งนะคะมีค่อนข้างที่จะร่ำรวยแล้วก็ ร่วม ปฏิบัติร่วมถวายนะให้กับท่านนะคะซึ่งเป็นของมีค่าราคาแพงเป็นพวกทองคำอะไรเหล่านั้นนะคะก็ทำให้อาจารย์เปาโลค่อนข้างที่จะ มีในการ จ่ายนะคะในการที่จะ ดูแลงานรับใช้นะคะแล้วก็ซึ่งที่โครินธ์นี้นะคะ อาจารย์เปาโลก็ไม่ได้เป็นภาระกับ พี่น้องที่โครินธ์นะคะก็ประชดเขาว่าเออขอท่านยกโทษท่านให้อภัยด้วยที่ไม่ได้เป็นภาระนะคะ ซึ่งต่างกับ อัครทูตปลอมชาวพวกศาสนายูดายนะคะว่าพวกเขา มาเขาบอกมาด้วยหนังสือมาแบบใหญ่โตนะคะแล้วเมื่อทำการปฏิบัติทำการสอนนะคะ ก็ ยิ่งให้อะไรนะให้ ให้คนบาป ทำตามธรรมบัญญัตินะคะซึ่ง ก็เป็นภาระหนักใช่ไหมคะแล้วก็แถมยัง เก็บค่าสอนด้วยแล้วก็โจมตีอาจารย์ สิ่งที่อาจารย์เปาโลทำซึ่งอาจารย์เปาโลนั้นสอนฟรีไม่ ไม่เก็บนะคะ ค่าใช้จ่ายนะคะ นะในการที่จะสั่งสอนค่าเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะว่า ก็ซึ่งซึ่งต่างกันนะคะแล้ว ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะซึ่งอาจารย์เปาโลก็เป็นแบบอย่างกับเราในตอนนี้นะคะว่า ท่านไม่ เป็นภาระแล้วก็ท่านนะคะทำอย่างเต็มกำลังแล้วก็ท่านไม่เอาเปรียบพี่น้องนะคะ แล้วก็ การปฏิบัติของท่านนะคะประการต่อมาก็คือทำด้วย หัวใจพ่อนะคะเพื่อที่ จะได้ ตัวของผู้เชื่อนะคะได้เขามานะคะเป็นของพระเจ้าเป็นภาชนะของพระเจ้าเป็นวิหารของพระเจ้าเป็น คนของพระเจ้านะคะ เป็นคนที่จะทำตามพระประสงค์ของพระเจ้า ซึ่งในข้อนี้บอกว่าอะไรนะข้าพเจ้าเตรียมพร้อมที่จะมาเยี่ยมพวกท่านเป็นครั้งที่สามเห็นว่า เมื่อประกาศนำรับเชื่อเมื่อ ให้ตั้งเป็นคริสตจักรแล้วนะคะก็ดูแลเพื่อที่จะให้เติบโตนะคะเมื่อมีปัญหาก็ ไม่ ละ ความสนใจไม่ทิ้งไม่ปล่อยปละละเลยนะคะแต่เข้ามาดูแลนะคะว่า ท่านนะคะว่าทำงานอย่างเข้มแข็งนะคะว่ามาครั้งที่หนึ่งแล้วนะคะมาครั้ง มาครั้งที่หนึ่งตอนอ่าเริ่มก่อก่อตั้งคริสตจักรเนาะคริสตจักรนี้ก่อตั้งด้วยกลุ่มเซลล์ใช่ไหมคะแล้วก็ ครั้งที่สองก็มานะมาจัดการ ปัญหาอะไรต่างๆนะคะแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าครั้งนี้ก็เตรียมนะคะเตรียมที่จะมาครั้งที่สามอีกนะคะและการมาของท่านนะคะท่านก็ย้ำอีกว่า ท่านนั้นจะไม่เป็นภาระนะคะไม่เป็นภาระแก่พวก ท่านพี่น้องอย่างไรนะคะแล้วก็ไม่ต้องการหวังสิ่งใดนะคะ หรืออะไรจากพี่น้องคนโครินธ์นะคะอันนี้คือหัวใจของผู้รับใช้นะคะแล้วก็ มา แต่ต้องการตัวท่านสำหรับพระเจ้านะคะนี่คือความมุ่งหวังเดียวเหมือนกับพ่อแม่ที่ว่าขอเพียงเราเติบโตไม่อยากได้ อะไรจากเรานะคะแต่กลับ สะสมไว้ให้กับพวกเรานะคะเตรียมไว้ให้กับพวกเราว่าพวกเราควรจะได้อะไรควรจะได้รับอะไรนะคะเพราะว่าพ่อมีอะไรมีสิ่งไหนก็จะเอามาให้เรานะหวังอย่างเดียวให้เราเติบโตขึ้น ค่ะในสิ่งที่พ่อสั่งสอนนะคะซึ่งสิ่งที่อาจารย์เปาโลสั่งสอนก็คือถ้อยคำแห่งพระคุณพระเมตตาของพระเจ้าถ้อยคำฝ่ายจิตวิญญาณที่ปรารถนาให้ ตัวของพี่น้องเมืองโครินธ์นั้น ติดตามพระเจ้าแล้วก็มีชีวิตตามพระประสงค์ของพระเจ้าตามน้ำพระทัยพระเจ้าแล้วก็ดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณนะคะนี่คือหัวใจของพ่อที่อยากให้ลูกเติบโตขึ้นในพระเจ้านะคะแล้วก็หวังให้ เราเป็นของพระเจ้าแล้วก็ประการที่สามก็คือ ข้าพเจ้ามีความยินดีที่จะ สละแรง แรงหมดเพื่อท่านทั้งหลายเมื่อข้าพเจ้ารักท่านมากขึ้นและท่านจะกลับ รักข้าพเจ้าน้อยลงหรือนะคะ พี่น้องอาจารย์เปาโลนะคะว่าเสียสละ ทุกอย่างของท่านนะคะเพื่อที่จะ ได้พี่น้องนะคะ ให้มาหาพระเจ้าให้มาถึงซึ่งความรอดให้เติบโตขึ้นในพระเจ้ายินดีเต็มใจให้ทุกอย่างแล้วก็แม้กระทั่งความเป็นตัวของท่านนะคะท่านเป็นใครมาจากไหนนะคะ พี่น้องก็ได้รับคำอธิบายแล้วว่าท่านนั้นไม่ใช่ธรรมดาเลยนะคะแต่ท่านกลับมาอยู่ท่ามกลางพี่น้องกลับมาอยู่กับพี่น้องเพื่อ เพื่อจะให้พี่น้องนั้น มีชีวิตที่รักพระเจ้ามีชีวิตที่เพื่อพระเจ้าแล้วก็ มีชีวิตที่รับพระคุณของพระเจ้ารับพระพรของพระเจ้าแล้วก็ อยู่ต่อพระเจ้านะคะ แล้วก็การแสดงความเต็มใจการแสดงการเสียสละทั้งทรัพย์สินและตัวเองของอาจารย์เปาโลเนี่ยก็บ่งบอกให้เห็นว่าอาจารย์เปาโลนั้น รักพี่น้องมากขึ้นนะคะรัก รัก พี่น้องอย่างมากๆเลยนะคะแล้วพี่น้องเมื่อคนเราเมื่อได้รับความรักก็จะ รักตอบใช่ไหมคะและแน่นอนว่า หัวใจของพี่น้องเมืองโครินธ์ก็คงไม่แข็งกระด้างกับอาจารย์เปาโลนะคะว่าก็ต้องตอบอาจารย์เปาโลด้วยความรักอย่างเต็มที่นะคะพิมพ์ขอบคุณพระเจ้านะคะพิมพ์คิดถึงเมื่อตอน เพราะว่าพิมพ์อยู่กับคริสตจักรเหนือเกล้าตั้งแต่แรกเลย ตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่า ตอนที่ แรกๆเนี่ย อาจารย์วันนะคะ เดินทางมา ก็เรียกว่าเกือบจะทุกอาทิตย์เลยนะคะที่เพื่อที่จะดูแลคริสตจักรเหนือเกล้าเราให้เติบโตและจนพอมาเดี๋ยวนี้นะคะท่านก็ไม่ได้มาแล้วแต่ท่านก็ ยังแสดงความรักแล้วก็ความห่วงใยนะคะให้ผู้ให้พวกเราได้ รู้ถึงหัวใจของท่านแล้วก็พวกเราก็จึง รักท่านนะคะแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าเสมอสำหรับท่านนะคะที่ เป็นผู้ที่ก่อตั้งคริสตจักรเหนือเกล้าให้กับพวกเราแล้วก็แกนนำพี่น้องของเราที่นี่ก็ร่วมตอบสนองอย่างเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวจนเหนือเกล้าเป็นรูปเป็นร่างเนาะแล้วก็จนมาถึงทุกวันนี้นะคะการปฏิบัติของผู้รับใช้ของพระเจ้านะคะที่มีต่อคริสตจักรนะคะแล้วก็ที่มีต่อพี่น้องนั่นคือตรานะคะ ตราของพระเจ้านะคะการปฏิบัติคือตราของพระเจ้าที่ประทับในชีวิตของ อัครทูตของ พี่น้องนะคะ พี่น้องทุกท่านคือ อัครทูตของพระเจ้าแล้วก็ ผู้รับใช้ของพระเจ้านะคะ ที่พระเจ้า ตั้งท่านไว้สำหรับคริสตจักรเหนือเกล้าเพื่อที่จะปรนนิบัติพระองค์แล้วก็รับใช้พระองค์นะคะเพราะนั้นเรานะคะจะ ทำอย่าง เต็มกำลังและไม่คิดที่จะเอาเปรียบนะคะ ผู้เชื่อนะคะแล้วก็ผู้คนที่เรา ปฏิบัติพระเจ้ากับเขานะคะขอบคุณพระเจ้าเราจะไม่เป็นผู้สอนเท็จนะคะนั้นว่าขอบคุณพระเจ้าว่าเราจะ ไม่เป็นภาระ กับพี่น้องนะคะ แต่และเราก็จะ ใช้ความมั่งคั่งมั่งมีของเราปฏิบัติพี่น้องนะคะ เพื่อที่จะเห็นพี่น้องเติบโตนะคะ นี่คือ L ที่หนึ่ง แล้วก็ L ที่สองก็คือ เรา จะ ทำปฏิบัติต่อพี่น้อง อย่างหัวใจพ่อ นำความรักของพระเจ้าพระบิดานะคะ สู่หัวใจของผู้เชื่อนะคะ เพื่อหวังที่จะได้เขามาติดตามพระเจ้าแล้วก็ดำเนินชีวิตนะคะ ตามแบบอย่างแห่งความเชื่อความวางใจในพระเจ้านะคะ และเราไม่หวังสิ่งใดจากตัวเขาตอบแทนแต่หวังให้เขานะคะ ที่จะเป็นของพระเจ้านะคะ ด้วยความรักของ พ่อด้วยหัวใจพ่อนะคะ แล้วก็ประการที่สามนะคะ ด้วยความปฏิบัติต่อพี่น้องด้วยความยินดีนะคะ ด้วยความเสียสละนะคะ ด้วยหัวใจรักเพื่อที่ พี่น้องนะคะ จะสัมผัสถึงรักแท้นั้น สัมผัสถึงความรักที่มาจาก พระเจ้าพระบิดาแล้วก็ ยินดีตามพระเจ้าอย่างสุดจิตสุดใจนะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ ขอบคุณพระเจ้า ก็ขออีกนิดหนึ่งว่าขอให้เราใช้ความมั่งคั่งที่เรามีปฏิบัติพระคริสต์และพร้อมที่จะดูแลพี่น้อง ด้วย <coughs> รักแท้ของพระบิดานะคะ ที่มีต่อบุตรของพระองค์และผู้ทรงยอมเสียสละพระบุตรของพระองค์เพื่อพวกเราจะได้กลับคืนสู่พระพักตร์ของพระเจ้าพระบิดานะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ พระเจ้าอวยพรค่ะ
อาเมนค่ะ ขอบคุณสำหรับอาจารย์พิมพ์ในการแบ่งปันในเช้าวันนี้ค่ะพี่น้องสองโครินธ์บทที่สิบสองข้อสิบสามถึงสิบห้าขอบคุณพระเจ้าในความชื่นชมยินดีในการเฝ้าเดี่ยวในทุกๆวันของเรานะคะ เราจะมีความเปรมปรีและร่วมยินดีกับพระเจ้าอยู่เสมอนะคะ เพราะเราคือผู้รับใช้ของพระเจ้าที่เราได้ร่วมกันรับใช้ปรนนิบัติดูแลพระเจ้าอย่างเต็มที่เพื่อเราจะได้รับกำลังนะคะพี่น้องวันนี้ สาม แอล ทำให้เราได้รู้ถึงการเติบโตไปด้วยกันกับพระวจนะธรรมของพระเจ้าโดยในการรับใช้ของเรานะคะพี่น้องเราจะไม่เป็นภาระของใครนะคะเราจะไม่เป็นภาระของใครเลยแต่เราจะเป็นพระพรซึ่งกันและกันนะคะและเราจะติดตามพระเจ้าไปด้วยกันด้วยหัวใจที่สัตย์ซื่อและด้วยหัวใจที่ถ่อมจำนนกับพระเจ้าและเราจะติดสนิทอยู่กับพระเจ้าด้วยความยินดีในการรับใช้ค่ะพี่น้องเราจะปรนนิบัติพระองค์ด้วยใจรักอย่างเต็มที่อย่างเต็มล้นเอเมนนะคะพี่น้องเราจะไม่หมดแรงในการรับใช้พระเจ้าพี่น้องคะเราจะอุทิศตัวอุทิศตนของเราในการรับใช้ เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า เราจะได้เห็นถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า และเราก็จะเห็นถึงพระพรที่พระองค์ทรงโปรดประทานให้กับเราแล้ว ในทุกๆทางจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนนะคะพี่น้อง ช่วงสุดท้ายขอเรียนเชิญท่านอาจารย์จุ๊บนะคะ ที่จะอธิษฐานสำหรับพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ และอธิษฐานอวยพรพี่น้องค่ะ ขอเรียนเชิญอาจารย์จุ๊บค่ะ
ครับเปาโลเตือนชาวโครินธ์ ให้ พิจารณาตัวเอง เราต้อง พิจารณาตัวเอง เพื่อท่านจะไม่ต้องใช้อำนาจของอัครทูต สิ่งที่เปาโลกล่าวก็คือ ไม่เป็นภาระเหมือนพ่อแม่ สละทุกอย่าง ใช้อำนาจอย่างฉลาดด้วยความเข้าใจ ผลก็คือ ลูกๆเชื่อฟัง และนับถือ บิดามารดา เป็นผู้ให้กำเนิด ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของเรา พี่น้องทั้งหลายในการเลี้ยงดู อบรม สั่งสอนและเตือนสติสาธุการแด่พระบิดาเจ้าผู้สูงสุดและขอบคุณพระนามขององค์พระบิดาเจ้าอวยพรแก่เราทั้งหลาย อนุชนภาษาที่เรียนผู้ที่รับใช้ผู้ประกอบอาชีพทุกสาขาอาชีพรับการอวยพรอย่างทวีคุณในปีสองสี่และจบที่สดุดีบทที่ร้อยเจ็ด สามห้าและสามแปดกล่าวว่าพระองค์ทรงเปลี่ยนถิ่นทุรกันดารให้เป็นสระน้ำและแผ่นดินแห้งให้เป็นน้ำพุโดยพรของพระองค์ท่านทั้งหลายจะทวีผลอย่างมากมายในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมน
อาเมน
อาจารย์จุ๊บค่ะ
อาเม น
ขอแม่น้ำแห่งชีวิตหลั่งไหลเข้าสู่ใจพี่น้องทุกทุกคนค่ะ
อาเมนอาเมนค่ะ